เขาบอกอีว่านสิไปหาหน่อไม้เออกูสิไปอันหาคนที่รอก่อนกูกะ
หน่วยน้อยแต่ว่าสุกคักเด้อ
มันก็เวลาคุณพามา
แดงบักคักเนาะ
น้องดีกว่าผมไม่เกี่ยว
เวลาเฮ็ดเวียกเมื่อยๆร้อนๆต้องกินมักโมเย็นๆนะแซ่บพี่น้อง
เออสามหน่วยอันเศร้าบาทนี่นะ
อืม
ขายให้หน่วยอันนี้ให้ยายมากกับสามสิบก็ได้กำไรอยู่
ขายบ่นี่นะนางปัดโอ
เออ้ ห่วย เกี่ยวเขานะเจ้าของมันมากินของโง่โง่กับลูกแปดลูกแปดละว่า
ตาย
โอ้
ไล่เห็นเห็นเลยเด้บอกว่า
ซื้อมาสามหน่วยซาวขายหน่วยละสามสิบเดี๋ยวนี้พี่น้อง สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสุขูสุคนสบายดีตอนเที่ยง หลังจากที่กินข้าวเนาะบางคนก็กินท่านได้แล้วดอกบางคนก็กินแล้วน้ำแน่ละล่ะ
กินเลย
ทางนี้ก็เตรียมขายมักโมให้ป้าแพงเนาะ
ตามมาเพื่อ แดดออกมาเลยพี่น้องเอ้ย
อันนี้คือของหวาน
เอา กินข้าวแล้วมันก็ต้องมีของข้าวของหวานเนาะ
อืม
แต่ละเจ้า
ตามกติกาบ่
อืมมันได้มีแต่แตงโมผู้ใดอยากอันน้ำเขียวน้ำส้มน้ำหยังก็มี
ครบเบิด
เออซื้อมาซาวก็สิขายสามสิบคือกัน
เออมันบ้า
ต้มไก่อีกคุณนะพุ่ง
อืม
คนร่วง
ก็
ก็คือเห็นว่ากินกินนี่ทุกอย่างก็ต้องซื้อเด้อพี่น้องเออ
ก็คืออัน จกทุนออกก่อนคอยเป็นผู้ออกทุนให้ก่อน
เอาก็โฮมไว้
และเราน่ะสิไปหลบหนีกับผัวเราเฮ็ดเฮือนเฮ็ดเฮือนกลางน้ำนะพี่น้อง
ลบหนี้ลบสิน เฮ็ดเฮือน
หัวหน้าของข่อยน่ะอยากซื้อมากระช่างเด้อ
เออ กระจายบ่ครบก็อย่ามาทวง
มัน
เพื่อเกี่ยวเขาวแล้วก็ห้าว่าอันหนีเฮ็ดเฮือนก็คือสิเบิดไปพร้อมกันนะ
เจ๊แหล่จ้าอีกแล้วพี่น้อง
เจแหลสะทกแหละ
เอานี่กับข้าวนี่คอยก็ซื้อมาเนื้อคอยเฮ้ย
บ่แม่น มันหลบมัน
อืม
จ่ายไปแล้วหนึ่งพันบาท
กำไรเกินนี่แล้ว
คอยซื้อมาหนึ่งพันบาทคอยแบ่งให้ครึ่งหนึ่งห้าร้อยก็เป็นหนึ่งพันบาทเหมือนเดิม
เออ
มันทำได้เลยด้วยเหรอ
แล้ว หัวหน้าบักทำได้
อ่ะกินกินจ้า
เอาหมู่อุตสาห์ลากมาเมืองได้จากถนนจะผีไปหาเมืองมันบ่แม่นง่าย
อืม บักโมพี่น้อง
พี่นั่นไหนซื้อหาร้อยกันยังพันเออซื้อพันกันยัง
ผู้
อืม
หาร้อยกัน
ผู้กำลังสียากัน
กินกำไรทบครึ่งเฮ้ยเนาะ
ยังพัน
ไผสิกินหน่อยบ่
เอามามามาของข้าวของหวานมานั่งพิมพ์พอใจ
เตรียมพร้อม
หัวเนาะ
บ่มีพยาจะถอยบ่
สบายพอแล้วมันจะกินยับเก่าแล้ว
ขีดแพงเลยมุ้ยไผกล้ากินบ่
สบายดีพี่น้องตูดมาทางนี้เลยเด้อ
สบายดีพี่น้อง
คอยสิบริเก็บเงินน้ำชุดเจ้าเราไปเก็บเงินยายมา
ใครแน่อยู่บ่
เออ
ซุมเฮาเป็นคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะกินฟรี
เกี่ยวเข่าวหน้าแพ้กับผู้นั้นเป็นเจ้าภาพ
เจ้าของนาเป็นเจ้าภาพ
จะภาพจงเจริญเลย
อิ่มอิ่มแล้ว
เฮ็ดซองวงเด้อนี่ บางคนก็ไปนอนนำก็มี
จะตายก็รีบตาย วายบ่ตายน้ำไฟได้เอา
กินเลี้ยวแล้ว
รูปและเฮ็ดหน้าแล้วเพราะว่าตาย ยังว่าได้กินข้าวใหม่ซ้ำ
กูตายไปได้กินแน่เนาะ
โอ้ยบ่ตายบ่ทันได้กินข้าวไหม้ก็ตายแล้วบ่
แซ่บๆได้พานะเลือแต่พอคู่แผนคนเดียวเมาใส่ลุง
ให้เรากินหลายๆมันจะบ่ได้หาหลายเทื่อ
คันเกี่ยวของหมู่แล้วเป็นอันหิวเพิ่นนั่น คันของเพิ่นมึงดูหาบ่อยากเพราะว่า
แต่มันเวียนกันเนาะ
บ่อยากยันบ่มีแนวกิน
อันนั้นก็บ่อยากอันนี้ก็บ่อยาก
อือหือ
ต้มไก่ก็บ่อยาก
เออเพื่อนบอกกินได้ต้มไก่นั่นเดี๋ยวนี้
กินข้าวกับอัน
กินแต่เฮา
ก้อยโคมต้มแซ่บพี่น้องซื้อเนื้อมาลดพันหนึ่งคิดว่าสิเกี่ยวข้าวอันเจนแหล่ก็เลยซื้อมา
มื้อนี้กะ
มาแล้วสุดท้ายบ่ได้เกี่ยว
ขอโทษขออภัยที่ให้ FC ผิดหวังว่าสิเนาะ
เออขอโทษขออภัยด้วยจ้า
เขาถาเบิ่ง
ว่าจะนั่งบอก
อ่าของเฮามันจะบ่
ว่าชิถล่มนั่งค่ะค่ะ
บ่ไปเกี่ยวให้ฮะ
อืม
หลายๆคนก็อยากเบิ่ง
เออจะได้ตะล่มอยู่ดอกเฮ้ย
นี่บ่ออกแล้ว
นาเจเล่จะกินข้าวกับอะไร
ไปได้รอด
แต่วันนี้ผิดหวังแล้วเกี่ยวนาลุงเลินค่ะ
ถ้าใครอยากให้อันทีมงานกินแนวแซ่บๆกับผากเงินมาเด้อจ้า
ผิดหวังการ เจ๊แหล่ได้ครับผิดหวัง
จ้าได้ยินบ่จ้า
ได้ยินจากปากเจแหล่บ่
พี่น้องทั้งหลายได้ยินบอกจ้านางว่าผากเงินมาให้ฉันสิถ้าอยากกินของดี
ใช่ เออ
เห็นบ่นางตอบกลับนางบอกว่า ถ้าอยากให้ทีมงานเกี่ยวข้าวได้กินดีก็ฝากเงินมาจ้านางบอกว่า
เอ้ย ไม่อย่างนั้นแล้วก็ลาบบางนะคะ
เออ
ๆใจนะ
ปะปะ
อย่าอยากน้ำไหลเขาอยากว่า <laughs> แล้วว่าหงายหลังเด้อลูกพี่
ไปแบบนี้
นั่นเป็นตาหงายบักคัก
ไปไกล
โอ้ย
ไปไกลโม
คนก็หลายหมาก็หลาย
โหดโพพี่น้องเอ้ย
กำลังวนอยู่วนกิน
ว่าสันว่าสิ
ดูตาเล็บ
อย่าว่าอะไรพี่น้อง
แล้วไปผ่าน
อันนี้ก็ขั้นหัวหน้าบ่ซื้อมากก็บ่ได้กินกับข้าวกันสิบ่มี
แมน
แม่นแล้วพี่น้อง
หอบมา
จ้า
<laughs>
ก็จะสิเฮ็ดนั่นไดเนาะลูกน้องก็คือลูกน้อง
คันมือได้เบากี้บ่มาแล้วใครแน่เขาขืนไว้เขาขืนเฮือนไผเฮือนมันหลบหยัดหมู่บ่ได้กินเออ
เอาแม่นบ่
เนาะแม่
มืออื่นหามมา
ใช่ใช่
ความ
ใช่เลยคนสิงดมาจากอาทิตย์หนึ่ง
เมื่อมาจากอาทิตย์หนึงก็เงียบอิ่มซิมบะลีอะไร
คันบ่แม่นเกี่ยวเขาเจ้าเจ้าหามมา มืออื่นอย่ามาเด้อ
เขาเออจะเขาไปเมืองไปเอาเสียน้ำมัน
เพราะว่าเวลาเบากี้มาอีดีความจริงพี่น้องเนี่ยเราเป็นคนแบบ
เอาไปครัวไว้
อาหารต้องเฮ็ดอันนั้นเด้อต้องเฮ็ดอันนี้เด้อแล้ววะคือแบบ
เห็นบ่เกี่ยวเขาความเขาเตรียมจะขึ้นแล้วเขาคุกคามน่ะ
เจ้าของนาเขาเลยบ่ตื่น
โอ้ยนางสั่งไว้เมื่อวานว่าอันหัวหน้ามื้ออื่นถ้าประเทศยังละมาแต่เช้าเด้อสิเกี่ยวข้าวนางว่าไม่ให้กินซอย เออ นางบอกวางแผนไว้แล้วนางว่าคันเกี่ยวข้าวหน้านางคันเป็นฝนบ่ตกมื้อนี้นางบอกว่าก็สิเอาหมูหัวหน้าแล้วเมื่อวานบ่มีซื้อหมูมาเจ็ดโล นางวางแผนไว้แล้วเออสิเอาหมู
ปลาแหล่เด้อนะ
เออ
นี่แล้วให้คอยไปเฮ็ดกับข้าวพร้อมนางว่า
ไอเดียดีไหม
พอดีตื่นมาฝนตกนางเลยเปลี่ยนใจ <laughs> รอดตายนางว่า
รอดไปอีกหนึ่งวันบอ
กินหมูนาเจแหละมันก็นอนเนาะตอนบ่ายเนาะ
อยากนอนอีกละ
หมูออกแดดบ่ได้
แต่พออันเลยอันเป็นคิวอันลุงเลินลุงเลินว่าฝนตกกันสิเกี่ยวกันเลยบัด
มันคือกันและกินง่วนมันก็กินสิแต่เขาแต่ห่มแล้ว
เป็น เกี่ยวของลุงเลินแล้วพุ่นแล้วบัดนี่จังสิแม่น่านกินแหละ
อือฮึ
พอดีเลย นอนแอมแจมน้ำกัน
พอดีนอนเบิดเขา
นอนกับปุ๊บมันลูกมันห้ามจะไปเกี่ยวนั่น
จ้า
ใครอยู่มันลุกมีแต่มันสิปูลาบ
เมื่อยเลยเนี่ยเนาะ
แม่กินบ่มังโมนี่
อายายคือบุกินยาย
สบุนมาเด้อ
บอกไปให้เรา
มาเด้อบุญแล้วมีทางเข้า
อืม
สมเฮาหนังเจาะนี่นะ
แดดประแดดผมไม่ร่มทำสุห้อนตอนว่า
เดแดดออกมาอีกเลยเด้อนี่ใครอยู่แดดนี่
แดดละใครแน่
เอาแบบไปคือเงียบอินซิมมันสู้
มิดอีกจิม
เป็นตาสีเทงออกมาบ่
ร่มกับร่ม
เออครับมันเงียบจริงๆเป็นตาญาติเด้อ
อืมมันจะ
คาลมแห้งอะฝนบ่ตก
อารมณ์ทางนะใครแน่
ฤดูเก็บเกี่ยว
มาเด้อยายรวย กินข้าว แล้วแล้วได้จนเนียนแล้ว
กินข้าวก็ก้อยเนื้อเพราะว่า มีคนมาเห็ดกินถ่าขึ้นมาแล้วคือกินโลด
แม่น แบบนี้นะใครแน่บ่เมื่อยปานใด
อืม
เอาตำเกียวของ
ตัวดิบนะเจกตักสวยๆมาให้ระเบาซี
คันขึ้นมาแล้วไม่เห็ดกับข้าวเองแห้งเมื่อยตัวกลัวสิแล้ว
ตำเกียวของแต่ว่าเมื่อไหร่แล้วเขาก็ระเบาแสงนะพักไปคั่วเป็ดไก่
ก็ให้ละขวด เอาบุนะ
บอกคือมาเขาว่าเขาอิ่มเตียวแล้วเขาบอกไปกินครับ
จงมาให้ระเบาซีนะ
อืมสองคน
ตัวดิบนะ
ของหวาน
พาพาไปจากลูกนี่
เรื่อง เรื่องเพ้อเขาก่อน
สามลูก
อ๋อสามลูก
เฮ้ยเอาลองกล่องลองกล่องมาลองกล่องดู
เก้าสิบบาท
อืม
ห้องอีหลอ
ของเขาจ้า
ของเราเปิดแล้วเดี๋ยวว่าเอาเปิดแล้วมันเน่าเบิดหัว
เอามาเรื่อยๆจะเปิดนี่ไว้
เอา
เขาเอามาตั้งแต่เมื่อวานถึงลืมยายว่าจะหมดดำถ้ากดมันจนมันอนัต
กล่องมาก็จน
เวลาผ่ามังใหม่แล้วมันโอ้มันสาน้ำทางเฮา
มันเสียลงกล่องเอาไว้เรื่องมือไหน
มันจ้ามันจ้าโอ้ย
ดำมาบอก
อืมน้ำก็ย่อยเลยละเปล่า
ของฝาก อันนี้ของเงินสาวลอยเบาอ่อยพี่น้อง จากเจ้าของสวน
อ๋อ
สวนผลไม้ผากมาให้ แต่ว่าผากมาอันบริสุทธิ์หรอกเขาเจ้าฝากมาให้เขาเจ้า ส่งมาให้แต่ว่าเขารับเอาเสียฝากค่าฟังนี่เอาส่งมาให้ซาซุยเนี่ยกองหนึ่งซาซุยเลยไปเอามาเลยมาส่งมาให้สสลอยกองหนึ่งแต่ว่าส่งมากับอาทิตย์หนึ่งแปดเมื่อนี้
ว่าเมียกระแปะมาเนี่ย
เออ ส่งมาจากอ่าอุตรดิตถ์นะต้องขอขอบคุณเจ้าของสวนเด้อ
ป้า
ปลาแปะตรงนี้
เพราะว่าผลไม้นี่บ่แม่นว่าเว้าพี่น้อง
ว่ามัน
ถ้าเป็นของแห้งนะส่งได้ ถ้าเป็น
ตูดไปแน่นะ
พวกของสดหรือว่าผลไม้นะบ่ต้องส่งหลายเทื่อแล้วว่าจะเป็นทุเรียนหรือว่า มังคุดอิหยังก็แล้วแต่เงาะอิหยังก็แล้วแต่อันนี้เป็นลองกองเนาะเจ้าของสวนเพิ่นส่งมาให้เพิ่นก็อยากรู้ว่ามันส่งมาแล้วมันกินได้บ่ก็สิขออนุญาตเปิดนะจ๊ะเพราะว่าเป็นหยังจะเปิดคือบ่ไหวให้เจ้าของเขาเจ้าของเขาเมื่อเกี่ยวเข่าเดี๋ยวมามันก็เน่าหมด
เปิดเปิดให้แม่มันนี่มันไม่เอินแม่มันมามา
โอ้ยนี่มันก็เน่าเลย
อ่ะงับไป
รับของน่ะ ลูกมันบ่ได้รับกับแม่มันมารับ
อันนี้บ่ว่าได้พี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าส่งมาให้ซื้อเขาบ่ได้ซื้อเนาะนี่
มายายรวยมารับของนี่ ของมาฝาก
แต่ว่าเขาเจ้าห่อใส่กระดาษอย่างดีอ่ะกิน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 
โอ้ย
มาแต่บอกกี้ว่าแปดมื้อนี้
เอามังโมออกได้ไหม
แต่จริงเขาเจ้าก็ห่อเจ้า
บอเนาะ
เสียดายเด้
บอครับมันสามมื้อนะมันกันห่อสามมื้อที่
แปดมื้อนี้
หมดจนจอเบิด
เฮ้ยนอนนอนนอน
แต่ว่าเขาเจ้าห่อแต่ว่า
กินบ่ได้เห็นจักร้อยน่ะ
แต่ว่ากล้องเขาเจ้ากระจอเด้แต่ว่ามันอากาศเนาะ
อ่า
อุ๊ยพี่น้อง
ผลไม้มันเก็บไว้บ่เฮิงนี่เบิ่งแน่พี่น้องนี่
โอ้ยเอาบ่ได้
พี่สโลว์มันเละเบิด
เฮ้ย
มันมันจะได้กินเลยผักอันนี้นั่น
อ่า อันนี้ อันนี้เขาเจ้าก็ห่ออย่างดี
อันนั้นก็อยากซื้อ
แต่ว่า แต่ว่าหลายโลอยู่เด้อนี่มันเป็นหาโลนบ่
มาจากอุตรดิตถ์พวก
อุตรดิตถ์
โอ้ยโอ
อิตร้ดิตถ์
ยบ่ได้กินจักหมากดอกพี่น้องนะ
เบิ่งแน่อันนี้ อันนี้ อันนี้บ่บ่แม่นว่าดราม่าเด้พี่น้องเพราะว่า
สิเปิดให้เบิ่งน้ำกันเลย
ก็เข้าใจอยู่เพิ่นอยากส่งมาให้กินเนาะแต่ว่าพอมาฮอดแล้วมันก็
ขนาดเจนี่ยังมาแต่งานแต่งเฮือนี่ฮักก็ได้สามมื้อ ยังดับเบิดแล้ว
อุ้ยเบิ่งในในลังน่ะนะ
นี่
บ่ได้บ่เรือจากหน่วยเลย
นี่เนาะอันนี้เรื่องจริงนะจ๊ะ
เขาเขาเขาอยู่
พ่อเขาปุ่นให้นะพ่อ
อันนี้หมดมาขึ้นอยู่เฮามันบ่เกี่ยวกับอันนั้น
เขาปุ่นน้ำ
ไหนวันแน่ นะ
มีเงิน
โอ้
มีน้ำ
อยู่บ่
ยสิได้เลยเนาะ
หวานอยู่บ่พ่อค่ะ
หวานหมด
ภาษาว่าจะให้กิน
พี่น้อง แต่ว่าเข้าใจเพิ่นแต่อย่าง
มีเงินอยู่บ่ว่าในนี้นะ
ถุงหนึง
ที่บ่มีบอกนั่นแหละ ถ้าผลไม้นี่อย่าส่งมาของสดอย่าส่งมา เนาะ
ส่งมากินบ่ได้
นี่ มันสรุปมันเหลือมีพอได้กินอยู่บ่
บ่มีบ่มี
โอ้ยสิได้ได้เน่า
ส่วนใหญ่มันเน่าเบิด
มันมีเงินอยู่
จนเป็นนอน
ก็เลยห้ามาเลย
ที่ได้เด้เนาะพี่น้อง
อันนี้อันนี้บ่เทออกเด้พี่น้องมันมัน
มันเน่าแล้ว
ภาคกับภาค
ค่อนข้างเสีย
มีอยู่
ภาคคือขนม
แต่เขาเจ้า
ทงเดียวมีสิบบาทบ่
เลยเนาะขนมมันแบบมันบ่แนวนี้ เออถุงหนึ่ง
บอกเขาเจ้าก็ห่ออย่างดีค่ะแม่มันเอาสามมือสี่มือห่อมันก็อันบ่เป็นหยังเด้
อัน
แต่
นี่นะ
จนสิบมื้อโหเนาะ
ว่าอันนี้มันอาทิตย์หนึ่งเจ็ดมือเฮ้ย
ยายลีเอามาแต่งงานแข่งเฮือเขาก็ได้จักมือก็ยังคืนแบบนี้คือกันแหละ
เขาเจ้าส่งมาตั้งแต
สรุปบ่ได้กินเด้อ่เนาะ
เอ่อส่งมาตั้งแต่วันที่วันที่สิบหกพุ่นน่ะมื้อนี้วันที่สิบสี่แล้ว
ป้านะ
แต่ว่าเรามาฮอดตั้งแต่มื้อมื้อวานนี่แหละ
อ๋อโธ่
แต่ว่าเขาบ่ได้เอามา
ได้กินหมากหนึงพี่น้องเอ้ย
เสียดายเด้เนาะ
สิได้ของเด้
จ้าเข้าใจแล้ว
สาเหตุที่แกะก่อนเพราะว่ามันเน่าแล้ว มันกินบ่ได้แล้ว
เออบ่แกบ่แกมันก็บ่ได้กินแล้วแหละ
ขออนุญาตเนาะจั่งใดก็ขอบคุณ
อ่า ก็ขอขอบคุณคนฝากแต่ว่า
เออขอขอบคุณคุณหลายๆเด้
เอาแม่
อ่า
อให้ร่ำให้รวยเด้อ
บ้าวนะนะบ้าวเลิ่นนะม่วงนะ
ทางที่ดีแล้วบ่ต้องบ่ต้องส่งมาพี่น้องครับถ้าเป็นผลไม้แต่ว่าเคยมีอ่าพี่คนหนึ่งส่งอ่าทุเรียนมาให้แต่มันก็เน่า
เออบ่ต้องจงมาดอกพี่น้องเอ้ย
มันหลาย
คือตอน
บ่ได้จ้ะพี่น้องเอ้ย
มื้อแล้วมันอยู่ในกล่องแล้วมันฮ้อนเนาะมันฮ้อน
เขาเจ้าอุดร
อีกอย่างเวลามาแล้วเขาเก็บใส่โกดังอีกมันแห้งเอา
ท่านเขาจะเอาเข่งแบบไหนมาเนาะเข่งแบบ
มันเน่าหมดเลยจ้ะ
เข่งแบบชอบทอดแล้วเข่ง
เขาเจ้าก็อุตส่าห์ฝากมาให้อยากได้กินอยาก
แต่เสียดายเนาะ
โอ้ยพระเจ้าอุตส่าห์ผากมาจากให้ได้กินเนาะพี่น้อง
ให้กินเขาเจ้าอุตส่าห์ผาก
มาผัดเน่าเบิดนี่นะ
มาสามา
มันมันเฮิง
มันสาน้ำฝั่งเฮา
แต่จริงแล้วแล้วปิดจากต้นแล้วแล้วก็แพ็กกล่องมาให้เลย
อืม
เราอุตส่าห์ห่อกระดาษอย่างดีเนาะ
พออยู่ลาวเนี่ยมันคนส่งมันมาลงลาวอีกอะหลายมืออีกเด้
อืม
กว่าสิมาหอดเฮาน่ะ
บ่ได้กินดอก
มาสาแถวสะหวันนะเขตนี่พี่น้อง
เสียเบิดเนาะผลไม้
แล้วก็ลงมาปักซ่องอีกก็สาอีกเด้อนี่
ถ้าของแห้งก็คืออยู่
ถ้าว่าเป็นขนมเขียบกุ้งเอ้ยแต่ว่าเป็นเดือนของพยาน
อืม
อะไรที่แบบว่าอาหารจั่งซี้นะมันผากมาบ่ได้ดอกเนาะ
มันได้
ขนมเซนด์วิชเอ้ยบริยาน
คือตอนป้าอะนะ
เซนด์วิชก็เฮิงกันยังสิล่าคือกัน
ฝากมักอันนั้นมาน่ะเนาะแม่เนาะ ยังเน่าเบิด
มังคุดก็แข็งไปเลยไหน
แม่น
เออ
แข็งกันทั้งเน่าทั้งแข็งนั่นแหละ
มังคุดน่ะแข็งทั้งในมันยังดีได้มังคุดน่ะ
บ่บ่
มามันเป็นจะกิน
โอ้ยสุดน่ะเน่าจนเบิดคือกัน
โอ้
เน่า
ไม่ควรผากผลไม้หรือว่า
ขับมาแล้วแข็งก็ถิ่มไปเลยกิ
ของที่มันเ
พดสาว
นบ่ได้
สี่ยง
มาเลิศว่าเอามาล่อมังดูมังคุดบ่
เนาะ มันขนส่งมันก็บ่ได้ว่ามือสองมือ
เพราะว่ามังอันลองกล่องมาล่อมังดู
โอ้บางทีเขาก่อน
ฮอด
มาขายออกมันบ่คือคือครับ
บ้านสวรรค์อาทิตย์หนึ่งเนาะ
นั่นแหละพี่น้อง
นี่ไม่
เดี๋ยวแยกย้ายกันไปพักผ่อนแล้วสรุปก็คือหมากใหม่บ่ได้กินหมากโมกินไปเบิดแล้วเนาะ เดี๋ยวมาฮานี่สิได้ขออนุญาตลาก่อนพี่น้องขอบใจเบิดสู่หูสู่คนที่ติดตาม
พักผ่อนก่อนสิลงพี่น้องจ๋า
มันบอกงี้
ไปแล้วจ้าสบายดีเด
สบายดี
จ้าขอบคุณหลาย
้อโผ
ๆ เด้อพี่น้องเอ้ย
มีแต่ทีมแม่แม่
อยากให้อยู่ให้กินมันก็กินบ่ได้เด้อเนาะ
มันจะให้อยู่ให้กินก็กินบ่ได้พี่น้องเอ้ย